Audio Jungle.
จากการที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการสำรวจการครอบครองที่ดินอำเภอเขาค้อซึ่งประกอบด้วยทหารจากกองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมือง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเขาค้อแบ่งกำลังออกเป็น 22 ชุด ลงพื้นที่แบบปูพรมเพื่อสำรวจการครอบครองใช้ประโยชน์ที่ดินของราษฎรอาสาสมัครหรือรอสในพื้นที่ 4 ตำบลของอำเภอเขาค้อคือตำบลเขาค้อตำบลสะเดาะพงตำบลริมสีม่วงและตำบลหนองแม่นา รวมทั้งหมดจำนวน 35 หมู่บ้าน ซึ่งทางกองทัพภาคที่ 3 ได้ขอใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้ตั้งแต่ปี 2520 จนถึงปี 2533 จำนวน 5 ครั้ง 8 แปลง รวมเนื้อที่ 126,368 ไร่ เพื่อจัดสรรที่ดินให้กับราษฎรอาสาสมัครหรือรอสเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นที่ทำกิน รายละ 10-20 ไร่ ตามโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็กอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีกฎระเบียบ 9 ข้อของกองทัพภาคที่ 3 บันทึกอยู่ที่ด้านหลังของเอกสารการให้สิทธิครอบครอง ซึ่งหนึ่งใน 9 ข้อคือการห้ามนำที่ดินดังกล่าว ไปทำการซื้อขายเปลี่ยนมือ แต่ในปัจจุบันที่ดินของราษฎรอาสาสมัครที่อำเภอเขาค้อส่วนใหญ่นั้นได้ถูกขายเปลี่ยนมือให้กับนายทุนทำการก่อสร้างรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศเป็นจำนวนมาก รวมทั้งปัจจุบันยังมีเทคนิครูปแบบใหม่ก็คือ การทำบันทึกสัญญาร่วมทุนระหว่างรอสกับนายทุนนอกพื้นที่ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงกฎ 9 ข้อที่ห้ามซื้อขายเปลี่ยนมือ จนอัยการมีคำสั่งไม่ฟ้องเจ้าของรีสอร์ทไปแล้วจำนวน 3-4 ราย ซึ่งผลจากการสำรวจพบรีสอร์ทและบ้านพักตากอากาศที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ เขาปางก่อวังชมพู และป่าสงวนแห่งชาติเขาปกหล่น ในท้องที่อำเภอเขาค้อจำนวนมากถึง 694 ราย โดยอยู่ในเขตพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 3 ขอใช้ประโยชน์จำนวน 631 ราย เพราะมีการจัดอันดับการปฏิบัติการไว้ 4 อันดับ เพื่อจะดำเนินการกับกลุ่มหรือบุคคลที่บุกรุกพื้นที่ป่าเขาค้อที่กองทัพภาคที่ 3 ขอใช้ประโยชน์จากกรมป่าไม้คือ รีสอร์ทที่อยู่นอกแปลงรอสที่สำรวจแล้วจำนวน 135 แห่ง รีสอร์ทนอกแปลงรอสที่สำรวจเพิ่มเติม 358 แห่ง รีสอร์ทในแปลงรอสจำนวน 332 แห่ง และรอสที่กระทำผิดเงื่อนไขอีก 1,052 ราย พร้อมทั้งมีการกำหนดเป้าหมายความสำคัญเร่งด่วน ให้แจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มรีสอร์ทรุกป่าที่อยู่นอกแปลงรอสจำนวน 135 แห่ง เป็นอันดับแรก จนนำมาสู่การเปิดปฏิบัติการลุยจับรีสอร์ท 15 แห่งจาก 135 แห่ง ที่อยู่นอกแปลงที่ดินรอสเมื่อวานนี้ ซึ่งหลังจากการเปิดปฏิบัติการลุยจับรีสอร์ท 15 แห่งตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ บรรยากาศเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยทางเจ้าหน้าที่ได้รับความร่วมมือจากรีสอร์ทโดยไม่มีการขัดขืนหรือนำมวลชนออกมาต่อต้านขัดขวางแต่อย่างใด ขณะที่ช่วงบ่ายของวันที่ 11 พฤษภาคม 2561 พันโทเกียรติอุดมนาดี ผู้บังคับกองพันทหารม้าที่ 28 ซึ่งเป็นคณะทำงานแก้ไขปัญหาพื้นที่เขาค้อ ได้เชิญแกนนำกลุ่มต่างๆ พร้อมตัวแทนกลุ่มผู้ประกอบการ และเจ้าของรีสอร์ทเขาค้อจำนวน 12 คน นำโดยนางบุปผาจันเพ็งประธานชมรมคนรักเขาค้อ นายไพศาลเพชรวราทนายอาสา และนายปรีชาเดชบุญ เลขานุการสภาเครือข่ายองค์กรชุมชนจังหวัด เข้าฟังการชี้แจงถึงปฏิบัติการดังกล่าว โดยมีพันเอกพงษ์เพชรเกตสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการสปป4กอรมน และนายชิดอินทรนพป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมด้วย โดยที่พันโทเกียรติอุดมยืนยันว่าปฏิบัติการครั้งนี้ทางคณะทำงานจะดำเนินการเฉพาะรีสอร์ท 135 ราย ซึ่งก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ได้เชิญมาเจรจา โดยที่ทุกรายยืนยันว่าจะขอต่อสู้คดี จึงทำให้เกิดวันนี้ขึ้น และล่าสุดมีรีสอร์ท 3 รายที่เจรจาขอรื้อถอนเอง โดยอยู่ระหว่างเสนอเรื่องไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อทำการพิจารณา จึงขอให้ตัวแทนทั้งหมดทำความเข้าใจกับผู้ประกอบการ และเจ้าของรีสอร์ทถึงการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ด้วย ซึ่งตัวแทนกลุ่มต่างแสดงความคับข้องใจและมีการหยิบข้อกฎหมายขึ้นมาโต้แย้ง โดยที่นายปรีชาเดชบุญติดใจกับคำว่ารุกป่า พร้อมแจ้งทางเจ้าหน้าที่และสื่อให้ใช้คำว่าผู้เข้าไปครอบครองที่ดินโดยไม่ได้รับอนุญาตแทน โดยอ้างว่าป่าสงวนประกาศเขตทับที่ดินรอสเขาค้อ จากนั้นยังอ้างว่าจากการที่มีข่าวเรื่องการจับรีสอร์ททำให้ชาวบ้านเครียด ส่วนนางบุปผาจันเพ็งกล่าวว่าตั้งแต่มีข่าวการจับรีสอร์ททำให้กระทบกับการท่องเที่ยวของอำเภอเขาค้อและยังส่งผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย ส่วนนายไพศาลเพชรวรากล่าวว่าเขาค้อไม่ใช่กระทบการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีเรื่องอื่นๆมาด้วยอาทิพระราชบัญญัติโรงแรมเข้ามาอีกเพราะมีการไปฟ้องร้อง นอกจากนี้กลุ่มตัวแทนยังติดใจกับคำที่ถูกเรียกว่านายทุนอีกด้วยด้านพันโทเกียรติอุดมนาดีได้กล่าวแสดงความเห็นใจแต่ว่าจำเป็นต้องทำตามหน้าที่และไม่มีอำนาจตัดสินใจนอกเหนือจากภารกิจที่ได้รับมอบหมายรวมทั้งยังไม่สามารถไปตัดสินว่าใครถูกหรือใครผิดต้องทำตามกรอบของกฎหมายและขอความร่วมมือกับทางผู้ประกอบการอย่าทำการก่อสร้างเพิ่มเติมสำหรับการปฏิบัติการในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2560 นายชลทิศสุรสวดีอดีตอธิบดีกรมป่าไม้พร้อมทั้งนายพิบูลหัตถกิจโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และพันเอกถนัดพลโกไสยเสวีรองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 1 ตัวแทนกองทัพภาคที่ 3 พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ประชุมหารือกันและได้มีมติให้ตั้งคณะทำงานซึ่งประกอบด้วยทหารป่าไม้และฝ่ายปกครองอำเภอเขาค้อเข้าตรวจสอบสิทธิการครอบครองที่ดินในพื้นที่ 4 ตำบลของอำเภอเขาค้อดังกล่าวโดยมีการแบ่งกำลังออกเป็น 22 ชุดปฏิบัติการออกทำการเอ็กซเรย์พื้นที่ทั้งหมดโดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2560 เป็นต้นมา